ประวัติไม่ธรรมดา มินนี่เจ้าแม่เว็บพนัน ที่มือขวาของบิ๊กโจ๊ก นั่งโอบเอว เปิดประวัติที่ไม่ธรรมดาของมินนี่ เจ้าแม่เว็บพนันออนไลน์ หลังแชร์ว่อนคลิปร้องเพลงคู่บิ๊กโจ๊ก แถมลูกน้องคนสนิทมือขวาของบิ๊กโจ๊ก นั่งโอบเอว เรียกได้ว่าเป็นข่าวใหญ่สะเทือนวงการสีกากี เมื่อตำรวจไซเบอร์นำหมายค้นเข้าบ้านบิ๊กโจ๊ก พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาล รองผบตร หลังพบมีส่วนเกี่ยวข้องพรบการพนัน ในหมู่บ้านซอยวิภาวดี หกสิบ หลังสโมสรตำรวจ เส้นทางการเงินเกี่ยวข้องกับเว็บไซต์พนันออนไลน์ และในเวลาต่อมาในโลกออนไลน์ได้มีการแห่แชร์คลิปพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ร้องเพลงในงานเลี้ยงส่วนตัวคู่กับมินนี่ เจ้าของเว็บพนันออนไลน์ใหญ่ที่ถูกจับกุมคดีพนันและฟอกเงิน และไม่เพียงเท่านั้น เพราะทีมข่าวได้เปิดภาพลับของพันตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัย มือขวาของบิ๊กโจ๊ก ปรากฏภาพถ่ายโอบแนบชิดมินนี่ เจ้าของเว็บพนันออนไลน์ที่ถูกจับกุมคดีพนันและฟอกเงิน และตรวจสอบพันตำรวจเอกภาคภูมิ พัวพันเว็บพนันออนไลน์ วันนี้เราจะพาไปเปิดประวัติของมินนี่ เจ้าของเว็บพนันออนไลน์ หรือนางสาวสุชานันท์ถูกจับกุมเมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม หกหก ที่ผ่านมา โดยถูกจับกุมพร้อมยึดของกลางสมุดบัญชีธนาคารพาณิชย์ต่างๆ หนึ่งร้อย รายการ บัตรอิเล็กทรอนิกส์กว่า ห้าสิบห้า ใบ โทรศัพท์มือถือจำนวน สามสิบ เครื่อง เงินสด เก้าแสนสองหมื่น บาท คอมพิวเตอร์ ไอแพด และเครื่องรับส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ต พบมีเงินหมุนเวียนกว่าร้อยล้านบาท